โอ้ เบ็ดอันนี้ก็เป็นจังซี่ โอ้ย ดูเด่น โอ้ ติดปลาครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ติดปลาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับ ใส่ในหลอดครับ ติดปลาเสียครับ โอ้ โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ครับ โอ้ ใส่กำลังงามด้วยครับ นี่ครับ ปลาช่อนครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าเนาะครับ มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามากู้เบ็ดนะครับผม ยามเช้าครับ ว่าเฮาจะได้บ่เนาะครับ มื้อนี้ครับผม ไปครับ จะพาไปลุ้นกันนะครับ ยามเช้าเฮาจะหมานบ่เนาะครับผม ไปเลยครับผม ไปครับ ไปลุ้นกันเลยครับ ว่าเฮาจะได้บ่เนาะครับ ยามเช้าครับผม ไป ลุ้นกันเลยครับ ครับ เบ็ดโฟมเฮาเนาะครับ โอ้ เบ็ดอันนี้ก็เป็นจังซี่ โอ้ย ดูเด่น โอ้ ติดปลาครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ติดปลาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับ ใส่ในหลอดครับ ติดปลาเสียครับ นี่ครับ ตัวแรกครับ คันแรกก็ถืกเลยเด้อครับผม โอ้ย แนวใส่ก็บ่มาเนาะครับพี่น้องเอ้ย ตายแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ โอ้ย ตัวแรก ตัวแรกมาแล้วครับ นี่ครับ ปลาช่อน 7 โมงบ่เบิดครับ คันครับ โอ้ย เจ็ดตะโม โอ้ ยามเบ็ดมากันเลย ก็สิประมาณ 10 หลังแล้วครับ คันนี้มีอาการเนาะครับ นี่ครับผม โอ้ โอ้ ครับ โอ้ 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 เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ครับ โอ้ ไซส์กำลังงามเลยครับ นี่ครับ ปลาช่อนครับผม ครับ โอ้ รุ่นกำลังงามครับ นี่ครับ นี่ครับ สองตัวแล้วครับ ไซส์รุ่นเดียวกันเบิดเลยครับ ปลาไหม ขออนุญาตปลดกันครับ โอ้ย บ่ได้ถุงไปวันหนึ่ง นี่ครับ อู้ ตัวงามอยู่ครับผม สองแต้มแล้วครับ ครับ ผมเอากู้เบ็ดมาใส่อยู่นี่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้ปลาอีกตัวก็เลยย้ายเบ็ดนะครับผม คันแรกก็บ่ถืกเลยครับ นี่ครับ หมายใส่ โอ้ อิหยังคือขาวนั่นจั่งซั้น โอ้ ปลา ถืกปลาครับ ตายครับผม ตายครับ ตาย ปลาคือตาย ปลาตายครับ นี่ครับ ปลาตายครับผม เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้นี่ก่อนนะครับ คันกันหล่อนครับ โอ้ เข้าน้ำหัวตะลดนะครับ นี่ครับ อู้ ตายอีกแล้วครับผม คอถืกครับ โอ้ย ครับ โอ้ ตายครับ โอ้ ก็จะดิ้นเบิดคืนเนาะ ตายแล้วครับ ครับ ผลงานยามเช้านะครับ ก็ได้ปลาสี่ตัวนะครับ ปลาค่อตายสองเป็นสองครับ ยามเช้านะครับ ยังมีความหมานให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่นะครับผม ใส่เบ็ดมื้อนี้ครับผม เหยื่อเฮาก็เหยื่อเขียดอีโม่นะครับ เบ็ดกับเบ็ดกะการะฆังนะครับ เบอร์ 2 ครับ ก็ยังมีความหมานให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่นะครับผม ใส่เบ็ดครับ เบิ่งนะครับว่าเฮาจะไปใส่ทางใดต่อไปนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็เริ่มลดแล้วครับ ฝนบ่ตกนะครับ ครับ ฝากติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ